ก็พี่ได้บัตรฟรีอะทำไมอ่ะพี่ก็ได้บัตรฟรี เราต้องใช้ของให้เป็นประโยชน์นะบาย
เออตี 3อะไม่เห็นท้องโกหกนะ
ก็ล้อเล่นไปข้างหลังแล้วไง
เขารู้แล้วไว้
ไปแล้ว
อุตส่าห์ขับ
ไป
ต่อหรืออะไรอะทวิตรีทวิตหรืออะไร
เดี๋ยววันนี้ talk ดีไหม
ดี สี่นะไว้สี่ ไว้สี่นะ
ไว้แฟน talk บ่อยๆหน่อยนะ AF10 ออก
พรุ่งนี้ไม่มีงานไง
ดีวันนี้เลย
วันละครึ่งชั่วโมง
ยืน talk กันตรงนี้เลย
ทำไมวันนี้ดูหน้าไม่เป็นผื่นเลยอะใสเลย
ลองพื้น
ลองพื้นมา
มันมืดแล้วแหละมองเลยมองไม่เห็น
แล้วแผลมันก็เริ่มหายโอ้ย
หล่อแล้ววันเดียวหล่อเลย
เอ้ยแต่บนจมูกก็ไม่มี
บอกแฟน talk บ่อยๆ
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
บ่อย
อะไรนะ
ยิ้มหวาน
เย้
ปกตินี่ไม่เคยเล่นกันไง
ไม่เคย
เล่นอยู่แล้ว
ไปก็ไม่เคยคิดจะเล่นเลยตอนแรกทวิตเตอร์นี่
มันสำคัญนะ
พี่ก็ไม่เคยคิด
พูดง่ายๆพี่ไม่เคยซื้อคิดจะซื้อโทรศัพท์แบบนี้เลยไป
เสียดายอ่ะซื้อโทรศัพท์รุ่นนี้อย่างนั้นอะมันชาร์จมา
แล้วจะเพาะจะแฟนท้องเมื่อไหร่อย่าลืมตอบพี่บ้างนะก่อน
อาทิตย์หนึ่งต้องมีสักท้อง
หาก่อนเลยย่าได้แล้วก่อนรอไปเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ค่อยท้องสักเที่ยงคืนครึ่ง
เอาให้จริง
เปล่า
เอาจริง
เอาปะล่ะ
ไว้เอาจริง
บอลจบกี่โมง
กี่โมง
บอลจบกี่โมง
มีคนรอตี บอลเริ่มตั้งแต่6 โมงครึ่ง
มีจริงเหรอ